とファンを愛せないし、ファンからも愛されないよ。
いいんじゃないの？
ข้าวเหนียวน้อยร้องเพลงกับลูกบานี่กับแม่บานี่
そもそも普通の人間に向いてる仕事じゃないし、
ลูกบานี่เสียงภาคบุญสินกองสุขแม่บานี่เสียงภาคสุกิจจ๋า
そういう経歴も濃い。
でもアイドルってみんな愛してるぞとか言うじゃん。私が言ったら嘘。
NADOกับ AKAPANMAN แฟนหล่อแฟนสาวหน้าตาทั้งสองจะเหมือนธนทัศน์กับวรการเปียบ
嘘でいいんだよ。むしろ客は綺麗な嘘を求めてる。嘘をつけるのも才能だ。
ร้องเพลงใครหนอกลุ่มเด็กน้อยเสียงใส
いいじゃねえか。こいてけこいてけ。
いいの？
สวัสดีค่ะเด็กจิ๋วแกะของขวัญอยากได้ฟรอเซนเด็กจิ๋วดีใจมากหน้าตาเหมือนสุพิชยาเปียบ
嘘でも愛してるなんて言っていいの？
本当は君も人を愛したいって思ってるんじゃないか。
เด็กจิ๋วชอบค่ะหน้าตาเหมือนสุพิชยาเปียบ ฮันคีนี่ว่าไรสวรรค์ฉันจะดีพอสาที่ชมได้ยินเสียงแกมหาวิทยาลัยพูดว่าโอเค
やり方がわからないだけで、する対象が見つからないだけで、
แกมหาวิทยาลัยกรี๊ดหนักมาก
可愛く歌って踊っていればそれだけでファンに対する愛情表現。
ไรทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บอลซอเปียบ
アイドルになれば愛してるなんて言葉は歌詞の中にいくらでも入ってる。
NADOกับ AKAPANMAN
みんな愛してるって言っているうちに
กลุ่มเด็กน้อยเสียงใส
嘘が本当になるかもしれん。
แฟนหล่อแฟนสาวหน้าตาทั้งสองจะเหมือนกับธนทัศน์กับวรการพรหมเทพเปียบ
嘘が本当に？その言葉を聞いてアイドルになることを決めた。私は誰かを愛したい、
สวัสดีวันแม่แห่งชาติ
愛する対象が欲しかった。
เกิดใหม่เป็นลูกโอชิโอชิโนโกะ
アイドルになればファンを愛せると思った。
ไอโอชิโนะเป็นครูดวง
心の底から愛してるって言ってみたくて、愛してるって嘘を振りまいて きた。
First Look ชิซุกุจังอร่อยจัง ที่เป็นไปเพราะกับศิลพัฒน์
母親になれば子供を愛せると思った。
ริวกับพุทธปีแล้ว
私はまだ子供たちに愛してるって言ったことがない。その言葉を口にしたとき、もしそれが嘘だと気づいた瞬
กลุ่มเด็กน้อยเสียงใสอาเจียกาซาเจเลนชงสุชาดีชาลินชอยสาวนี
間、だから私は今日も嘘をつく。
อาเจียกาซาข้าพเจ้าที่เป็นสุชาดีกาสาวนีทำเหมือนกับเป็น
嘘が本当になることを信じて。
กอดฟรุตตี้บอลซาเปียบ
その代償が
หรือสอบร้องเพลงยามเย็นกับครูอาร์ตก่อนจะสอบผ่านสาวห้าอาหลุดโดยอินดี้เบบี้ออฟฟิเชียล
いつか私だとしても。
ข้าที่มีผู้ศาสนานะคะขอเสียดายหน้าตามันจะว่าใช่ยาเปียอาเขียมอเตอร์หน้าตาก็เปียบ ที่บอไรไรอีซิสคิวไรทำแบบนี้ไม่ได้เลยแม่หน้าตาจะเหมือนกับฟูตี้บอลซาเปียบ
双子の子供は元気。
หยุดนี่นะโดนตุ๊กตามิกกี้เมาส์หน้าตาเหมือนท่านเปียบ Singing in the Twins Wonderland อาเจียกาซาเปิดให้ดูแล้วนะ ใคร หนอรักเราเท่าชีวิต ใคร หนอ ราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นายไม่คิดทำลายใคร หนอ ใคร หนอ รักเรา เศร้าสวงใน ใครหนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา
本当に
ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตารักเขากว้างกว่าคลื่นพระสุธา นภากาศ
君たちのこと
จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอรักเราเท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอคุณพ่อคุณแม่ ใครหนอ ชักชวนดูหนังสี่จอรู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวร่ำรอทดแทนบุญคุณ สองคนนั้นร้องเพลงเพราะมาก ร้องพร้อมทั้งสองอย่างกับทวินส์ ศิลปินอาเจียกับอาซาเจลินชงกับชาลินชัยข้าพเจ้าที่เป็นสุชาดีค่ะสาวนี้ข้ามากับฟรติบอลซาเบียบ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภา มาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอรักเราเท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอคุณพ่อคุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอรู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวร่ำรอทดแทนบุญคุณ
アイドルになるのかなって思ったけ私は、僕は大人になるのかな。
อันนี้ผมทำประสบมะนาวไง
ああ、授業参観とかさ、ルビーの。